สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ ยังอยู่ที่ ยี่สิบ เกมวางแผนบน พี ซี ที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับ จัดทำโดย พี ซี Gamer เริ่มต้น part นี้ด้วย Rome Total War ครับ โดยจุดเด่นนี่คือจะเป็นการบังคับบัญชาเหล่าทหารหาญกรีธาทัพ เพื่อขยายดินแดนและการบริหารบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุข จะพาผู้เล่นไปสู่ยุคโรมันอันเกรียงไกรที่ต้องรับมือกับข้าศึกหรือรุกรานเพื่อขยายอาณาจักร ยอดเยี่ยมที่สุดครับ ทีมงาน NotebookSPEC ที วี นำมาให้ดูกัน กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ